มีเอลล่า damage เพิ่มขึ้น 50% ตัวนี้ตัวแจกนะจิ้งจอกไฟนะครับเอ้ยเอเลโอนอร่า damage เพิ่มขึ้น 50% แล้วก็ตัวธนู tier S อย่างแอชลีย์นะครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับเราอยู่กันกับเกม Zold: Out นะครับเกมแนว Tactical Turn-based SRPG บนมือถือแล้วก็ PC Steam นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะพาไปลุยบอสตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาใน Ranking Challenge กันนะครับ นั่นก็คือเจ้า Lord of Storm Clouds นั่นเองนะครับเป็น Ranking Challenge ที่ 2 แล้วนะครับตัวแรกนี่เป็น Super Metal Destroyer ก็คือไก่เหล็กนะครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่งมาเมื่อวานนะครับตอนทุ่มหนึ่งเนาะ ก็วันนี้เล่นได้ถึง 6:59 เหมือนเดิมนะครับ มีเวลา 12 วันกับอีก 7 ชั่วโมงกว่าๆนะครับโอเคเราไปลุยกันเลย สำหรับเจ้าบอส Lord of Storm Cloud นะครับจะมี turn ให้เล่นอยู่130 tick เนาะต้องเอาชนะบอสให้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น character ที่ได้รับโบนัสนะครับมี 6 ตัวด้วยกัน มีมามี่นะครับ damage เพิ่มขึ้น 50% อัลเกอร์ damage เพิ่มขึ้น 50% นะครับโรเซตตา damage เพิ่มขึ้น 50% มีเอลล่า damage เพิ่มขึ้น 50% ตัวนี้ตัวแจกนะจิ้งจอกไฟนะครับเอ้ยเอเลโอนอร่า damage เพิ่มขึ้น 50% แล้วก็ตัวธนู tier S อย่างแอชลีย์นะครับ damage เพิ่มขึ้น 50% รู้สึกว่าจะเป็นธนูเกือบหมดเลยนะ เท่าที่เห็นนี่คือ 3 ตัวแล้วที่รู้จักนะที่ผมใช้เคยใช้อยู่นะที่เหลือนี่ไม่เคยใช้ไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าก็ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นคือถ้ามีตัวพวกนี้ damage ก็ดีขึ้น สามารถกด practice เพื่อลองได้นะครับก่อนที่จะเล่นจริงนะแต่เราเดี๋ยวเราลงจริงไปเลย โอเคทีมงานนี่แหละ มาแล้วโอ้โหพร้อมเมฆดำ1ตัว จะมีเมฆลูกน้องมา3ตัวนะครับเป็นสีขาว2ตัว สีดำตัวหนึ่งเดี๋ยวนะเลเวล40นะลูกน้อง โอเคแล้วก็ตัวบอสจะเลเวล40เหมือนกัน เหมือนจะเลเวลน้อยแต่มันต้องโหดแน่เลย โอเคพร้อมจะลุย กันแล้ว ธนู damage เยอะใช่ไหมต้องเอามาวางดีๆกระจายกันหน่อยผมว่าด่านนี้ตัวเวทมันต้องยิงแบบ กระจัดกระจายแน่นอน ลุยเลย
今回は何のいたずらしよっかな。
ท่านแน่มีบาเรียด้วยเจ้าตัวสีดำนี่ ต้องระวังเรื่องเวทมันด้วย โอเคเราจะให้ ตัวนี้บุกเข้าไปเลยเดี๋ยวนะเช็คตรงนี้ก่อนนะครับเสานี้ถ้าเกิดไปยืนอยู่ damage เราจะลดลง 30% นะครับคือ damage ที่เราทำนะแล้วก็อันนี้ต้านทานกายภาพ พอต้านทาน damage เลยเพิ่มขึ้น 30% ตรงนี้ เราควรจะล่อบอสไปทางนั้น ถ้าจะไปยืนซัดกันควรจะตรงนู้น
えい。
เปิดไปก่อน 2,500 อีกดาบหนึ่ง
これでど
1,900
う？ようやくのお出番？待たせすぎ。
ธนู ยิงใส่บอสไปเลยตัวนี้เพิ่ม damage 50%
任せて。
3 นัด 3,000 คุ้ม เอาพิษไปด้วยไหม แถม แล้วก็ จริงอยากยิงอ๋ออยากยืนไปแทงกันตรงนู้นนะแต่กลัวบอสเดี๋ยวมันเข้าวง ยิงแค่นี้ก่อน อีก 1,700
貴族の誇り、お見せします。
ตัวแคเรนนี่ จัดการเจ้านี้ก่อน
いかがですか？
จัดการมันไปซะ ไอตัวเมฆดำนี่อันตรายโอ้ต่อยทีละ700เมฆขาวนี่เป็นวงเวทเหมือนกันนะครับ แต่วงเล็ก สู้เมฆดำไม่ได้เมฆดำจะเป็นแบบเส้นยาวๆนะ
神の裁決が下りました。
อันนั้นจะยิ่งโหดโอเคเราต้องมีการขยับนิดนึง หนีวงเวทก่อน แล้วก็ ฮิวเบาๆก็พอ
すべては神のおぼし召しのままに。
เก็บ action point ไว้ ผ่าน เอ้ยมันหนีเข้าวง
ねえ、次は誰をおもちゃにしようかな。
ให้ตายสิ เหมือนบอสมันจะรู้เลย อ่ะไม่เป็นไรตามไปตบตรงนู้นเลย
はあ？
ยังไง damage หลักเราก็คือ Veronica อยู่แล้ว
貴族の誇り、お見せします。
แคเรนนี่ตามมาตบพวกเมฆตัวเล็กนี่ก่อน
これでいきます。
เอาออกไปตัวหนึ่ง ติดครับโอ้โหนี่ขนาดติดนะนี่
かっこいいところたっぷりと見せつけてあげるわ。
ยิง3นัด เดินก่อนละกันเอามาประมาณตรงนี้ ได้บัฟด้วย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ แล้วก็ แหมอยากจะยิงระเบิดดีดออกไปแต่กลัวเดี๋ยวเวทจะไปลงหัว แคเรนซะเปล่าๆยิงไปก่อน
神の名のもとに。
แล้วก็ อีเรเน่ตามมา buff ฮิวซะหน่อย
すべては神のおぼし召しのままに。
ここは譲れません。
โอ้ บอสเมฆนี่เสกเวทได้เหมือนเมฆดำเลยเป็นวงยาวๆเดี๋ยวต้องรีบเอาอีเรเน่เดินออก แต่ก่อนอื่นเราขอตบเจ้าเมฆตัวนี้ก่อน
剣の力、
มันจะได้ไม่วุ่นวาย
ここで立ち止まるわけにはいきませんわ。
ตามด้วยเดินมาตบเจ้านี่ต่อ
ひれ伏せ、懺悔せよ。
เลือดเรายังไม่ลดเสก เร่งเกต
すべては神 のおぼし召しのままに。
action point ให้เอเลโอนอร่า แล้วก็ตัวพิสเดินมา แถวนี้แล้วกัน
スカート汚れてないよね。
ระเบิดอยากใช้แต่ยังใช้ตอนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกระเด้งวงไปทางอื่น เราแค่เดินหลบมาก่อนแล้วกัน แล้วก็ใช้ double โอเค โยนธนูทิ้งได้บ้าง ได้ธนูนี้มาแถม โอเคลดเด็บไปด้วย
ねえ、次は誰をおもちゃにしようかな。
แล้วก็ Veronica ตีไปก่อนทีนึง เดินหลบวงนิดหน่อย ก็ตีด้วยดาบน้ำแข็ง เอ้ามันหนีไปวงฮิวนะ
ひれ伏せ、懺悔せよ。
ตรงนี้จะเป็นเสาที่ฮิวได้เลือดเด้งเรื่อยๆ ตามจำนวนทิกที่มี
すべては神のおぼし召しのままに。
เวทยิงไม่ถึงฮะ งั้นโยนทิ้งไป โอ้ยยา เทิร์นเร็วมาก โอ้ติดแช่แข็งด้วย
剣よ、誇りと共にあれ。
ติดแช่แข็งแบบนี้ก็เดินไม่ได้แล้ว ช่วยไม่ได้งั้นโยนของทิ้งไป
ようやくのお出番？待たせすぎ。
เอาละธนู6นัด โหยิงไม่ถึงเฉย งั้นต้องใช้ธนูลากมันมาก่อน ให้มันออกจากวงบัฟด้วย ออกมานี่ ตามด้วย ulti โอ้โหไม่ถึงโอเกตไม่พอ งั้นผ่านไปก่อน
今回は何のいたずらしよっかな。
เอลิโอนอร่าไม่ได้ก็ตัวนี้ละกัน Veronica ulti
長く楽しませてよ、あなた。えい、痛い痛い。
ต่อด้วยดาบพิษ
どんな反応する？
แล้วก็กระโดดแทง
こんないたずらどう？
ここは譲れません。
โอ้โหวงเวทเบิ่มเลย ต้องออกนอกวงมาก่อน เดี๋ยวนะยังพอตีได้อยู่ ด้วยดาบระยะไกล
甘く見ないで。
ทีนึงก็ยังดี ถือว่าแถม ออกนอกวงมาก่อน
ひれ伏せ、懺悔せよ。
แย่แล้วตัวนี้โดน ถ้าโดนก็ต้องอยู่ในวงไอ้นี่ไว้ วงที่มีบัฟจากเสา เผื่อจะช่วยลด damage ไปได้บ้าง
スカート
เอลิโอนอร่า
汚れてないよね。
ขยับมาก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนยิงได้ ulti ไปทีนึงก่อน
避けれるものなら避けてみなさいよ。待ってました。やあ。
เยี่ยม ถอยออกมานอกวง Veronica โดนโอ้ย 2,000 โดนอีก 1,700เกือบตายนะ
ここは譲れません。
แย่ละเกือบตาย ถ้างั้นต้องเอาแคเรนไปช่วยแทงก่อน
甘く見ないで。
ปึ๊บ เปิดอันติดึงมอน
私の覚悟、なめないでいただけます？
ひれ伏せ、懺悔せよ。
เดินไม่ได้นะ ติดน้ำแข็ง ก็ทำได้แค่ฮิวตัวเองไปก่อนตอนนี้
すべては神のおぼし召しのままに。今回は何の
แล้วก็เวโรนิก้าเราต้องเอาหนีแล้ว
いたずらしよっかな。
ขอสักดาบหนึ่งก่อน ก่อนจะเอ้ยหนีไม่ได้อีก
どんな反応する？
ติด <laughs> น้ำแข็งเอ้ยได้แล้วโหหลุดพอดีน้ำแข็ง ไปแล้วครับ <laughs> แอบหลังแคเรน
ようやくのお出番。
โอเคแคเรนโดนแช่ไปแล้วแล้วก็
待たせすぎ。
บอสเมฆเรียกเมฆออกมาอีก4ตัว คงต้องเก็บเมฆก่อน ใจจริงอยากทำ damage แต่ว่าไม่ได้
待ってました。行くわよ。さあ、私に勝ちたいだなんて
神の裁決が下りました。
10 年早いわよ。
อ่ะเอเลเน่ เดินได้แล้ว <laughs> ต้องไปฮิวให้ Veronica ก่อน ไม่ถึง2ตัวฮะ ไม่เป็นไรฮิวคนเดียวก็ได้
神は託戦を下しました。
เต็มถัง เสร็จปุ๊บก็ ฮิวตัวเองก็น่าจะดี โอ้โหยิงเวทอีกแล้ว โหและอีเลเน่รอบนี้โดนเวทครบเลย ไปใช้ turn เยอะเกินไปเมื่อกี้
天よ、誇りと共にあれ。
เราต้องเดินอ้อมไปตบเมฆตัวนี้ก่อน
行きます。
よし、神の名のもとにあなたの足の小指にパスを下そう。
แล้วก็ อันติ ไปเก็บเมฆตัวนี้ก่อน
長く楽しませてよ、あなた。
ไม่ตาย
痛い？痛い？
ทำไมไม่ตาย มาแล้วสายฟ้าโอ้โหโดนไป
信じられません。
จุกครับ
かっこいいところたっぷりと見せつけてあげるわ。
โอ้โหเมฆได้อัดซ้ำเหรอ อย่างโกง เดี๋ยวต้องเก็บเมฆตัวนี้ก่อน
待ってました。
กับอีกตัวหนึ่งต้องดึงให้มันออกจากอิเลเน่เพราะว่า3 turn อิเลเน่ตายแน่เลย ถ้าแค่อัน2อันยังพอรอด อาจจะรอด ลุ้นดู มาแล้วโปะแรกผมไม่เท่าไหร่ โดนอีกแล้วเดี๋ยวตาย
剣よ、誇りと共にあれ。
โอเคเดี๋ยวได้ turn ของอิเลเน่ก่อน นึกว่าเสร็จไปแล้ว เคเรนเก็บ เมฆมา อีกตัวหนึ่งด้วย
神の裁決は下りました。
รอดแล้วอิเลเน่เรา หิวหมูกันเลย
すべては神のおぼし召しのままに。
やめて。
เจ้าเมฆมันยังยิงได้อยู่
今回は何のいたずらしよっかな。
ไปไม่ถึงนะ Veronica
よし、神の名のもとにあなたの足の小指にパスを下そう。こんなのどうかな。
อ้าวได้เดินอีกทีนึง ไม่แน่
かっこいいところたっぷりと見せつけてあげるわ。
ต่อด้วย ตัวนี้ <laughs> ต้องเอาธนูไฟไปยิงให้มันกระเด็นไปทางแคเรนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอีเลเน่จะตาย ลองดู เสียสละแคเรนดีกว่าเสียสละอีเลเน่ อ่ะไม่รอดดันโดน2ตัวเลยทีนี้ เวรกรรม <laughs> ดวงซวยใช่ไหม มาแล้วเวท
こんなことって。皆さん、申し訳ありません。
อ่ะ โดนอยู่ดีอีเลเน่มันเดินมาจนถึง กลายเป็นโดน2ตัวเลยทีนี้
神が私を呼んでいます。
よし、神の名のもとにあなたの足の小指にパスを下そう。楽しい。こんないたずらどう？
ที่เหลือคงต้อง เก็บ damage อย่างเดียวแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว ตีให้เต็มที่
かっこいいところたっぷりと見せつけてあげるわ。
อันตีไป
避けれるものなら避けてみなさいよ。行くわよ、任せて。
ขออีก3นัด มายืนแรกแล้ว
ねえ、次は誰をおもちゃにしようかな。長く楽しませてよ、あなた。えい。こんないたずらはどう？
จริงๆจะกดโยนทิ้งนะเนี่ยกดผิด
ま
ってこと。好印象を残そうと思ったのに。
เวทน้ำแข็งแรงมาก
嘘でしょ。
โอ้โห เรียกลูกน้องมาอีกเพียบเลย ลูกน้องรอบสุดท้ายเลเวล100นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเมฆนี่ เลเวลเพิ่มขึ้นเป็นถึง115จากตอนแรก40นะ
やばい、捨てられる。
โอเค ตายตรงนี้ <laughs> ยังไม่ถึง3 tick 3ถ้วย ต้องอยู่ให้ถึง130 turn นะครับ110มั้งรู้สึก
今回も楽しませてもらったわ。
ต้องอยู่ถึง 110โอเคได้แต้มมา 60,000นะครับ
満足満足。
อ่ะ ก็ ถือว่าพอได้อยู่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้แล้วกัน โอ้ยอยู่อันดับ107แน่ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวค่อยมาลุยใหม่อีกรอบหนึ่งตอนช่วงบ่ายๆยังเหลืออีก1ตั๋ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ